น้อยใจอะไปทำอะไรให้เขาน้อยใจคะ คนมีประเด็นคนนี้นะ เขายังรักคุณอยู่ค่ะสำหรับคนที่มีประเด็น เช็คพลังงานของเขากันสิว่าตอนนี้เขายังรักและยังคิดถึงคุณอยู่ไหม ดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามานะคะ ขอบคุณคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน มันเป็นแค่ความดื้อค่ะ การต้องการเอาชนะระหว่างความรักของคุณและเขาในครั้งนี้ และเขาเนี่ยก็จะเถียงชนฝานะคะ ไม่ยอมง่ายๆ ที่จริงอ่ะเขามีความทุกข์หนักใจอึดอัดใจแล้วก็ถ้าคุณเห็นเขาเฉยๆบอกเลยว่าในใจของเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ เขาเสียใจมากเลยนะคะ ในการที่มีประเด็นในครั้งนี้เนี่ย แต่เขาเลือกที่จะนิ่งค่ะ เลือกที่จะไม่ทำอะไร เพราะว่าอะไรนะหรอ เดี๋ยวมาดูกันสิว่าทำไมนิ่งเนาะ น้อยใจอะไปทำอะไรให้เขาน้อยใจคะ คนมีประเด็นคนนี้นะ เขายังรักคุณอยู่ค่ะ เขาน้อยใจเขาเลยเงียบเลยนิ่งไปเลยไม่ติดต่อมา แต่บอกเลยว่าไม่ใช่ไม่รักคุณแล้ว คนคนนี้ยังรักยังคิดถึง แต่ต้องการเอาชนะคุณอยู่ค่ะ